บอกแล้วแพ้ไม่บอกแล้วอ่าคุณหญิงไอ้หน้าส้นตีนเนี่ย
ไอ้คุณพระ คุณพระเหรอ
โอ๊ยอะไร
นี่หมายความว่าแกเป็นผัวน้องแพรวเหรอ
จะบ้าหรือไงเล่า
ทำไมก็น้องแพรวมันวิ่งมาหาแกแกว่าแกเป็นผัวมันบอกมา
ฉันยังไม่เคยเลย ใครบอกใครบอกอะ
ก็ไอ้ไข่มันบอกว่าถ้าเกิดว่าฉันตีไอ้แพรวเมื่อไหร่ไอ้แพรววิ่งไปหาใครคนนั้นก็ต้องเป็นผัวมันก็แพรววิ่งมาหาแก
นี่ฉันไม่ได้มีอะไรในแพ้เลยฉันรักเธอคนเดียว
จริงหรือเปล่า
จริงสิจ้าตัว
ตัวตัวไหนตัวมึงหรือตัวกู
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการดีๆนะ
แพ้
จ๋า
จะบอกลุงไม่บอก
บอกไม่ได้จ้ะ
จะบอกบอกจะบอกไม่บอกจะบอกไม่บอกบอกไม่บอก
ช่วยแพรวด้วย
หลงเจ้าเผ่าไทย
เฮ้ย
หาเสียงไม่เจอเลยกู
นี่มึงกล้าเหรอมึงกล้าทำแพ้เหรอ
โอ้ชีวิตกูไม่เคยได้นางเอก
เออร้องเพลงมึงร้องเพลงอะไร
ชีวิตกูไม่ ไม่รู้กูชอบ
ขอขึ้นเพลงอะไร
กูรักในหลวง ชีวิตผมไม่เคยได้นางเอกครับ
ผัวแพ้เหรอ
ไม่ได้รู้โอ้ชีวิตไม่เคยพัวพันนางเอกเลย
สรุป
เอางี้ที่ผู้ชายในบ้านมีกี่คนเรียกออกมาให้หมดเลย
ใช่
ครับ
จัดการเองไอ้หน้าไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวก่อน
พยาย พยาย หญิงแม่เรียก มีธุระ
เป็นลูกผู้ชายทำอะไรไม่ต้องยอมรับนะ
อะไรคุณพ่อ
ไปเลยไม่ยอมรับเลย
ตัวใหญ่
ไปไป ไปดังนี่แม่
มาหาแม่สิลูก
ไป
มึงอยู่เฉยๆแต่มึงอะมองรู้สึกจะร้อนตัวเหลือเกินนะ ตัวใหญ่ <laughs> ทำไม ตอนนี้น่ะ
อะไรครับคุณแม่
แพ้เป็นผู้หญิงอยู่ในบ้านท้อง แม่อยากจะรู้นะ ว่าผู้ชายคนไหนที่มาทำให้แผลท้องบอกแม่มาแม่จะจัดการให้สมน้ำสมเนื้อเลยลูก
แผลท้องแล้วน้อง
จ้ะ
ไม่รับล่ะ รับสิ
อย่าให้มันใกล้ชิดนักอย่าให้มันใกล้ชิดนักห่างๆนักก็ได้
คุณแม่ครับ
รู้ไหมว่าใครเป็นผัวแพรว
ผมไม่ทราบเหมือนกันหรอกครับว่าใครเป็นพ่อเด็กในท้องของแพรว
แสดงว่าคนในบ้านที่เป็นผู้ชายที่ไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นผัวแพรวฮะไอ้หน้าตัวเมียตัวไหนฮะที่มันทำผู้หญิงแล้วท้องแล้วไม่ยอมรับ
น้องรู้หรือเปล่าน้อง
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยครับไม่
ตาเล็ก
ครับคุณแม่ครับ
แพรวท้อง ท้องกับใคร เล็กเป็นคนที่อยู่ในบ้านอย่างน้อยก็ต้องเห็นคนเข้าคนออกบอกแม่มาลูกว่าแพรวท้องกับใคร
คุณแม่ครับ คุณพ่อเป็นถึงผู้สำเร็จราชการที่ยืนยง
ใช่
คุณแม่เป็นถึงผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่
ถูกต้อง
ลูกจะทำให้เสียหน้าเสียตาคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไรครับ
ไม่อยากฟัง
เรือนนี้เป็นที่น่าถือตาของพระสงฆ์นิกรหลายผู้หลายคน ผมไม่ทำให้เด็ดขาดครับผมครับ
สงสัยมันท้องกับหมามั้งแม่ มันท้องกับหมา
แสดงว่าการที่แพรวท้องในบ้านเนี้ย ไม่มีใครรับใช่ไหม
ในเมื่อไม่มีใครทำวันนี้กูต้องเอาเรื่องหัวเราแน่ๆนะ
อย่าพ่อพ่อพ่อ
ไฟไหม้ยังไงล่ะอีบ้าแหกปากอยู่ได้มึงอ่ะ
ไอ้คนเลว คนเห็นแก่ตัว
พิษเป็นอะไรลูก
คนเห็นแก่ตัวที่สุดเลย
จะพูดมากทำไม
พิษ
คุณป้า
อะไรเป็นอะไรลูกป้างงไปหมดแล้ว
พี่สงสารแพลวพี่ทนไม่ไหวแล้ว
แสดงว่าพิษรู้เหรอ
พี่รู้ค่ะ
ว่าใครพ่อผู้หญิงท้อง
พี่รู้ดีเลยแหละ เห็นเต็มสองตาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว พิษพิษเดี๋ยวกูหมั่นไส้ตัวนี้กูถีบกูถีบเก้าอี้ออกก่อน
แหม
โว้ยนี่เกปัญญาอ่อน
นี่มึงทำลูกกูขนาดนี้เหรอ
นั่งเก้าอี้หมั่นไส้
พี่น่ะ เห็นเต็มสองตาเลย มันไซส์แพลวอะไซส์
โอ้ยอีพิษ
เป็นเป็ดไซส์แหนเลย
อีพิษมึงจะละเอียดไปเปล่า
ใครไว้ลูก
บอกเลยน้องบอกไปเลย
ใครลูกบอกป้ามา
บอกมันไปเลย
คนที่ทำแพลวท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คุณพระมึงเป็นส้นตีนอะไร มึงลุ้นอะไรมึงทำเหรอ
กูรู้เฉยๆกูไม่ได้ท
แล้วมึงทำมึงมึงลุ้นเหรอมึงทำเองเลย ไม่ทำนะ คิดเอาเลยเอาเลย
บอกมาเลยลูกเพชร
คนที่ทำแพลวท้อง มันก็คือ
ไปอีอีพิษอีพิษ ยัง
ไอ้ยังเหรอ
อีนี่ก็ชี้ทันทีดิมั่วเลย
คนที่ทำแพลวท้องก็คือ
คุณพ่อครับ ให้เกียรติผมสักนิดหนึ่ง
ได้ครับคุณลูก
ผมอนาคตจะต้องรับราชการทหาร
ครับผมคุณลูก
ผมรู้จักผู้พิพากษา
โอ้
รู้จักทนาย รู้จักผู้ที่มีเกียรติมีชื่อเสียง
ใช่ลูก
นั่นก็เพื่อพ่อ
ถูกต้องคุณลูก
เพื่อแม่ นับภาษาอะไร ถ้าผมจะมีคนรักสักคนหนึ่ง ผมจะเลือกบ่าวในเดือนนั้นเหรอ
ถูกต้องมีความคิดดีดีมากลูก
คนสองเสียงก็ครบยัง
ให้เกียรติผมหน่อยพ่อ
ใช่
ให้เกียรติผมหน่อยแม่
ใช่
ใช่ลูก
วรพิษให้เกียรติพี่หน่อย
ใช่น้องเราเป็นลูกผู้ชาย
ใช่
มันทำมันก็ต้องรับ
ใช่
มันไม่ใช่นะตัวเมีย
จริงด้วยน้องเอ๋ย
ใช่ไหม
น้องน่ารักน่ารัก เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกกับพ่อ บอกกับแม่ไว้เลยว่า แม้แต่หางตาผม ก็ไม่มองอีบ่าวคนนี้เธอละครับพ่อ
ดีมากลูก
พ่อไม่คิดว่าลูกจะทำ
ท้องจริงหรือเปล่าวะวะคน คนหญิงครับ เอาอย่างนี้คนหญิงคนหญิงเอางี้
เด ในเมื่อผู้ชายกี่คนกี่คนในบ้านไม่มีใครรับ
แถวท้องหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
ไปตามหมอมา
เอาหมอมาเลยอ่ะ
อยากจะรู้ว่ามันท้องจริงหรือไม่ท้อง
หมอ
เร็วเร็ว
หมอ หมอ หมอ
มึงมีหมอด้วยเหรอ
มีหมอมีหมอ
ฮะ
มีหมอมา หมอ โอ้โหไปอยู่ไหนวะเนี่ยหมอ หมอ
เอามาทำไมวะ
โอ้ย มึงอย่าเข้ามานะกูมีพระนะ
เฮ้ย
กูไม่กลัวพระไม่ได้ปลุกเสก
ใครเนี่ย
พระปลอม
รู้ได้ไง
พระจริงต้องบิณฑบาตได้
นี่ถ้าเอาองค์นั้นมาห้อยคอไม่เดินลากไปหมดเลย ใครครับเนี่ย
แพทย์
สภาพนี้มึงยังเรียกแพทย์ได้อีกนะ อยู่โรงพยาบาลไหนอะ
ตากสินมหาราช
คนแถวนี้จะอยู่จะเข้ารักษาเลยไม่เข้าเลยเจอหมออย่างมึง
อยู่แผนกศัลยกรรม
พระแม่
ตกแต่งความงาม
กูว่าแต่งหน้ามึงก่อนไหม ก่อนที่จะดูแลความสวยคนอื่นเนี่ย เอาหน้ามึงก่อนดีกว่า
ช่วยหมอหยิบถุงเครื่องมือหน่อย
โอ้โหนี่หมอหมอ ไหวไหมเนี่ย
ไหว
หมอนี่มึงมึงเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ยเป็นเป็นเอดหรือเปล่าเนี่ยมึงเนี่ยสภาพเหมือนคนเป็นเอดนะเนี่ย
ว่างหรือเปล่าพี่ยกเท้าถีบมันหน่อย
ทำไม โอ้โห จะทีผมยังไม่มีแรงเลย เนี่ยเลือด
หาว่าเป็นเอด
เลือดออกจมูกเลยเนี่ยมึงอะ
คนเป็นเอดสังเกตง่ายๆสังเกตยังไงอ่ะ
สังเกตยังไง
บอกเป็นวิทยาทาน
เออจำกันไว้นะครับจำกันไว้ เป็นไรอ่ะ
ง่วง
แม่งเอ้ยไหวหรือเปล่าวะเนี่ยโรงพยาบาลโรงพยาบาลมึงเปิด
คนเป็นเอดลิ้นต้องเป็นฝ้า
ไหน เพดานล้วนๆ
สังเกตง่ายๆต้องขี้เลียดขี้ลาดตลอดเวลา
โอ้โห มีนะ
ไม่มีเลยมีแต่ขมิ้นล้วน
จุดใหญ่ๆท่านผู้ชมจำไว้คนเป็นเอดผมต้องร่วง
ๆยังไง ถูกต้องโอ้โห โอ้โห อีหมอมึงร่วงเป็นกระจุกเลยมึงเป็นแน่ๆเลยเนี่ย
แพ้ยาสระผม
ยี่ห้ออะไร
ลีเจียว
ลีจอย
บ้า มีเกี้ยวม่านแกนี่
พามารักษาใคร
มามามาตรวจคนเขาท้องหรือเปล่ามาดูมาดูอาการเขาหน่อย
อันนั้นเจ้าพ่อขุนตาลเหรอ
แต่พ่อคุณตายไหนพญาพิเภก ชุดชุดสีม่วงชุดสีม่วง
ชุดสีม่วง ทำไมล่องนมห่างยัง
เฮ้ย
หมอหมอ
อีนี่รู้ไปหมด
คนคนละม่วงรุ่นนั้นมึงรุ่นนั้นไม่มีลม
ม่วงนู้
โอ้ยไม่ใช่สีม่วงสีดอกรัก
เบ่งแล้ว
ถ้าดอกทองนี่ยุ่งเลย
โอ้ ไม่ใช่
เปล่าไป
พ่อมันตายไปแล้ว นี่ลูกมัน
ไอ้บาตายแล้วยังด่ามันอีก
เวรกับนู่นม่วงนู่นม่วงนู่น เอาลุกไปหน่อยเดี๋ยวคุณพระ
ใครอ่ะ
เจ้าของบ้านคุณพระ
นั่งเป็นศาลตายายเลย
นั่งเสมือนนี่เออ
เดี๋ยวตรวจก่อน
เอา
เอาที่แล้วหายทิ้งแล้วเก็บก่อน
โอ้วิกหายอ่ะมันต้องดูแลของระวังครับข้าวของคนเราเดี๋ยวนี้มันคนเรามันไว้ใจไม่ได้มือไม้มันเร็วคนเราเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยเราต้องระวัง
ใช่ อ่า วางส่งๆไม่ได้เลย ถูกต้อง
มันมันต้องระวังต้นนิดหนึ่งข้าวของคนเรา
ครับผมวางอะไรไม่ได้วางแล้วหายอย่างเดียว
มันฝากกันไม่ได้แล้วบางทีฝากเขาลืมดูแลก็โทษเขาไม่ได้ของมัน
อ่าใช่ถูกต้องมันของอย่างนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเก็บกันไว้เองข้าวของ
ห้ามวาง ครับผม
ถึงจะมันดูแบบไม่มีค่าไม่มีราคา
ไม่มีค่าแต่เออ
เดี๋ยวพี่น้อง หมอ หมอ
อะไร
มึงเก็บอะไรตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวหาย
นี่กูว่านะ มึงเก็บไว้ข้างในดีกว่า
นี่นี่
มันมันน่าเกลียดมึงเก็บไว้ตรงนี้น่าเกลียด
หมอ ถ้าของมึงยาวขนาดนั้นนะว่าถักโครเชต์ได้เลยนะเนี่ย
ไอ้นี่เป็นใครปากดี
ลูกผมลูกผมนี่ถ้าใครขนาดนี้เนี่ยกูว่าจะมีอะไรนะโกยทีเอาไว้ไหนเอาไว้ไหนน่าเกลียดไม่เอา
น่าเกลียดเหรอ ก็บอก
น่าเกลียดเขาอยู่กันเยอะแยะไปไว้ข้างในเออไปไว้ในเดี๋ยวไว้ใน
ใช่มัน
มันไว้นอกมันดูไม่ดีไง
ไม่น่าเกลียด
เออไว้ในไว้
ไม่ดีมันดูไม่ดีหมอ
มันน่าเกลียด โอ้โห
โอ้
คนนี้เหรอ
ย โอ้โห
น้องอีหมอ กูว่านะเอาไว้ข้างนอกเหมือนเดิมดีกว่า นะ
เอ๊ะมึงยังไงคนส้นตีนหรือว่าให้ข้างในนอก ผมก็เสียหมดแล้ว
ถ้าข้างนอกเนี่ยนะแค่อับปีแต่ข้างในเนี่ยจังไรเลย เอาไว้ข้างนอกเถอะเออเออไว้ข้างนอก
ข้างนอกแค่โผล่นะข้างในเนี่ยแผลบเลยนะเนี่ยมึงถอดเลยถอดเลย
ไว้ข้างนอก ไว้ข้างนอกไว้ข้างนอก ไว้นอกไว้นอก
แหมไม่ได้เป็นดาราทำกลัวผม
เขากราบเซอร์ไพรส์รายการนี่ในตรวจตรวจคนนี้หน่อย
เป็นอะไรบ้างไหมครับ
หมอตรวจคนนี้
ไอ้นี่ตัวซะแล้วหมอไม่ต้องแล้วเป็นใครเนี่ย
เป็นห่วง
นี่นี่ครับคนนี้ครับหมอคนนี้
เป็นห่วง
เออ
ดีไม่ท้อง ใส่ห่วงแล้วไม่ท้อง
หมายถึงความรู้สึกเขาเขาห่วงคน
เหรออย่างนี้ต้องตรวจก่อน
ไม่ได้กลัว เฮ้ย
ตรวจ B N E F T O
เออ
อ๋อ
P
พอพอเดี๋ยวไม่จำเป็น
มึงจะท่องภาษาอังกฤษหรือไงหมอ
ดี เอ็น เอ วิมีมีหูฟังด้วย
มีหูฟังแต่ไม่มีซาวเบา
ไม่ใช่หมายถึงหูฟังหมอเนี่ย
มึงจะมีไว้ทำไม
คนละอย่างกันกวนตีนจริงๆไอ้หมอ
มันคนละเรื่อง
นี่กูอยากจะรู้โรงพยาบาลมึงเปิดกี่โมง
เปิด